ครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับเจ้าคุณถนอม
ถ้าไม่ได้ตรงนี้ ยังไม่เป็นวัดนะ
เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเรื่องการสร้างวัด
อันเนี้ยสำคัญเนี่ย
ป่าจันทมณีภูกระแต
วัดเยอะวัดเยอะ
หลวงพ่อวัดนี้สร้างยังไงนะ
ถูกต้องเป็นวัดป่าจันทรมณี
ครับ
พูดเล่นชาวบ้านเนี่ยมันเป็นภูกระแตเป็นเนินหินแล้วก็มีกระแตเยอะแยะ
ครับ
เข้ามาเมื่อกี้เห็นกระแตไหม
ไม่เห็นครับ
ประตูเข้ามานะ ไปดูสิ สองตัวอยู่งั้นน่ะ
<laughs> ครับ
กระแตนะ
หลวงพ่อนำมาสร้างวัดหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ไม่ชีเขามาก่อน
แม่ชีมาก่อน
ตามที่รู้ไม่ชีเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ตอนนี้นะอยู่คนละอำเภอนะ
ครับ ครับ
อยู่อำเภอน้ำพอง
ครับ
แต่ตอนก่อนเขาจะมาอยู่นี่เขาไปอยู่โน่นอำเภอมันจา
ครับ
แล้วมาตามนิมิต
ตามนิมิต
พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยตอนนั้นสร้างยังไม่เสร็จ
ครับ
ไม่ชีเขามาสร้าง ถ้าจะพูดแล้วเนี่ยถ้าโยมมาเห็นตอนที่แรกไม่มีอะไรนะ
ที่นี่ไม่มีอะไร
เป็นเกยเป็นมุงหญ้ามุงอะไรอยู่นะ
ครับ
เนี่ยไม่ชีเขามาอยู่นี่ ก็มาบูรณะพระองค์นี้เป็นก่อน
ครับ องค์แรกก่อน
องค์ใหญ่เนี่ย
ครับ
คนเริ่มมาถือว่าองค์ใหญ่เนี่ย
ครับ
นี่แหละ
ครับครับ
ก็อยู่ในวัดนั่นแหละ <laughs> องค์ใหญ่
ครับ
คนก็นับถือนั่นแหละเยอะแยะ
ครับ
มากราบมาไหว้
คนก็มาขออะไรครับพ่อ
ก็หลวงพ่อก็ ตามนี้นะ อยากไม่อยากให้ลูกติดทหารบ้างอยากสอบได้บ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะ
ครับ
ลาไปหอดขอหวยขอเบอร์แล้วด้วย <laughs> ถือแกมีบ่ถือแกมี <laughs> ถ้าจะดูแล้วนะวัดในขอนแก่นเนี่ย
ครับ
สร้างได้มากเนี่ยมีวัดเดียวเนี่ย พระผู้ใหญ่ก็ตามสู้วัดนี้ไม่ได้
อ้าวเพราะอะไรครับพ่อ
เอาก็ดูเนี่ยเพราะอะไรนะเนี่ย ดูสิเนี่ย
แสดงว่าผู้หญิงสร้างพระเก่งกว่าผู้ชาย
เขาก็มีบุญบารมีไม่เคย คือเรื่องบุญบารมีไม่ได้เรื่องว่าผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ไม่ได้เรื่องว่าผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ผู้หญิงก็บรรลุธรรมได้อะไรทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
นี่ยังเถียงกันอยู่ บางคนไปบวชเป็นนางภิกษุณี
ครับ
พูดกันตลอดที่จริงก็ไม่ต้อง เพราะว่าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงบวชเนี่ยบวช หนึ่งมีพระเป็นอุปัชฌาย์ สองมีนางภิกษุณีเป็นอุปัชฌาย์ แต่มีช่วงระยะหนึ่งเนี่ยภิกษุณีขาดไปแล้วไม่มีแล้ว สูญไปแล้วจะมาเริ่มใหม่ไม่ได้อุปัชฌาย์สองฝ่ายเข้าใจไหม
ครับ
ถ้าเราจะบวชเป็นพระเนี่ยมีอุปัชฌาย์แต่พระแล้วก็ พระมหานิกายเนี่ยไม่ได้ขาดสายขาดตอนแต่ว่านางภิกษุณี 2,000 กว่าปีมาแล้วเนี่ยขาดแล้ว แต่ยังมีนะที่ว่าเนี่ย ภิกษุณี
ขอนแก่นมีบอก
ไม่มี
ขอนแก่นบอกมีพี่สุนีบอกสุรินทร์มีนี่
ขอนแก่นมีแต่ว่าไม่ได้บวชที่ขอนแก่น
ครับ
ไปบวชสำนักไอ สถาบันพุทธวจนะ ชื่อคึกฤทธิ์
อ๋อ
คึกฤทธิ์ ที่เกิดเรื่องอ่ะ
อ๋อ วัดป่านาพง
วัดป่า
นา
วัดนาป่าพง
ป่าพง เรียนแบบแต่เขา
จันทร์
เป็นสาขาของหลวงปู่ชาแต่เขาตัดออกเลยนะ
ค่ะ ใช่ตัดออก ตัดออกค่ะ
โยมได้ศึกษาไหม
ได้ศึกษาครับ
ประวัติเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เป็นไง
เล่าเรื่องวัดนี้ดีกว่าหลวงปู่ท่านเจ้าคุณ
หมดตั้งแต่วันนั้นนะ
วัดนี้เขาสร้างได้ยังไงถึงใหญ่ขนาดนี้
ก็สร้างนี่แหละ
ครับ
คือเอาง่ายๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผู้หญิงก็เทศไม่เป็น ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่เหมือนพวกหลวงพ่อนะ เขาอยู่ตามธรรมดาแต่ว่า เขาจะเน้นหนักในการไหว้พระสวดมนต์
ครับ
หลวงพ่อบอกพระตลอด เราอยากให้โยมมาสร้างอะไรมาไม่ต้องไปทำอะไรมาก ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ ถ้าไม่ชีทั่วไปนะ ไปหาแผ่ ขอเงินตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นวันนี้เขาไม่มีนะ
ครับ
เขาไม่ให้ เขาไม่เรียอะไรกันนะ
ครับ
เนี่ยเคร่งครัดแต่ว่าบางวัดนี่ มีแม่ชี5 คนพิมพ์ซองให้ไปหาแจกหาขอตามร้านตามอะไรหมดเลย
ครับวัดนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนมาเอง
มีแต่ไหว้พระสวดมนต์
ครับ
เมื่อก่อนนี้เท่าที่รู้นี่เขาสวดมนต์ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไปเลิก 4-5 ทุ่ม
ครับ
แล้วตื่นตี 2
สวดมนต์ต่อ
หลวงพ่อเลยบอกเขาแล้วมันจะตายก่อนไง ตี 3 ตี 4ก็พอแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> คนแก่จะตายก่อนไง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าจะพูดแล้วคุยกันธรรมดานะ
ครับ
ว่าทำไมถึงเจริญ
ครับ
ด้วยอำนาจพระปริตร บทมนต์ต่างๆที่เราทำกันเนี่ย
ครับ
ชีก็สวดได้หมดอะ สวดได้มากกว่าพระ
มากกว่าหลวงพ่อป่ะครับ
สงสัยนะต้อง ไปลองดู <laughs>
<laughs>
ไม่แน่ใจนะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าพระ
ครับ
อย่างเจ้าว่าสู้ไม่ชีไม่ได้หรอก
สู้ไม่ชีไม่ได้
ไม่ได้ แล้วผู้หญิงก็สวดได้มากแล้วก็เพราะด้วยนะ
ใช่ใช่
เสียงผู้หญิงเนี่ย
เพราะมาก
ท่านเจ้าคุณ
เพราะมาก หลวงพ่อสวดไม่เพราะนะ
ที่วัดท่านเจ้าคุณเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายเข้าวัดมากกว่ากัน
ไม่ใช่เฉพาะวัดหลวงพ่อ
อีกอย่าง
ในโลกนี้มีแต่ผู้หญิง
<laughs> มีแต่ผู้หญิงเข้าวัดมากกว่าผู้ชาย
ใช่
ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
ผู้ชายเขาอยู่คุกบางขวาง
อ๋อผู้ชายเขาไปเข้าคุกแทน
เขาคุกแทน ไอ้เรื่องจริงอ่ะหลวงพ่อเคยไปเที่ยวนั้นเล็ก
ยังไงครับ
ที่
ปีหนึ่งหลวงพ่อไปที่นนทบุรี
ครับ
ที่นี่อย่างหนึ่งนะคือว่า พระธาตุจากสม
เดี๋ยวให้หลวงพ่อเล่าก่อนเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อเอาก่อนเอาเรื่อง
นะ
ผู้ชายชอบเข้าคุกเนี่ย
ปีหนึ่งหลวงพ่อไปประมาณ40หลวงพ่อไปนนทบุรี
ใครนิมนต์เข้าคุกครับ
เสร็จ แล้วเขาไปทำบุญที่คุก
นิมนต์หลวงพ่อเข้าคุก
ก็ไปด้วยกัน 9 องค์
ครับ
ก็เหมือนนี่แหละ พอ ฉันเป็นเสร็จเขาก็ให้ก็เรียกว่ากล่าวอนุโมทนาเหมือนหลวงพ่อพูดเนี่ย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอนุโมทนานะ แปลว่าการตามชื่นชมยินดี เสร็จแล้วเขาจะให้หลวงพ่อสอนนักโทษ นักโทษปีนั้นประมาณ 1,200 คุกบางขวางนนทบุรีน่ะ เขาบอกว่า 1,200 กว่า 1,200 กว่าเนี่ยมีผู้ชายอยู่มีผู้หญิงอยู่ไม่ถึง 50มีแต่ผู้ชายเท่านั้น
ครับ
1,100 กว่าผู้ชายนะ
เจอเจ้าคุณในคุกไหม
ก็เขามาฟังเทศน์หลวงพ่อไง 1,000 กว่าเนี่ย
<laughs> มีเจ้าคุณในคุกด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ ไปเข้าไปโปรดเขา ทีนี้อย่างนี้
ครับ
หลวงพ่อเลยแซวเล่น ผู้หญิงอยู่ในคุกไม่มีไปวัด แล้วผู้ชายอยู่วัดไม่มีมันมาคุก
นั่น
เอาข้อวิเคราะห์
ข้อวิเคราะห์
แล้วทุกวันนี้ไปแซวเล่นอยู่นะ
ครับ
ผู้ชายทำไมไม่วัดมันอยู่คุกบางขวางนะ ทีนี้หลวงพ่อก็คิดยาก มันใส่โซ่ตรวนมาหมดเนี่ย ถ้าเทศธรรมดาก็พวกเราฟังธรรมดา อันนี้มัน ขามันก็ใส่โซ่ใส่อะไรมาเนี่ย บางคนเนี่ยใส่ขาขวาขาซ้ายมามันหนักเดินไม่ได้อุกชะกันน่ะ เอาเชือกผูกมาใส่เนี่ยใส่หมดรอบหลวงพ่อหมดอ่ะ 1,200 กว่าลองคิดดูจะเยอะขนาดไหน ทีนี้เลยคิดยาก เทศยังไง โซ่มันเต็มหมด ใส่โซ่มาเนี่ย พวกอยู่ข้างๆนี่ก็เห็นแต่หัวมันนั่งถ่าย ส้วมไม่มุง เพราะมันกลัวมันจะโดดหนีไง หลวงพ่อเลยคิดถึงคำสอนโบราณ ตอนแรกคิดยากเทศอะไรเลยคิดถึงคนโบราณอีก ถ้าเราจะพูดไม่ดีก็คล้ายๆกับไปซ้ำเติมเขาเนาะ หลวงพ่อก็เลยพูดว่าการที่พวกท่านทั้งหลายมาติดคุกอยู่เนี่ย ด้วยเหตุสองประการ หนึ่ง เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ สองเพราะความประมาท ไม่เป็นไร มีโอกาสแก้ตัวได้ เพราะคนโบราณท่านกล่าวไว้ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน คนเราเนี่ยถ้ายังเป็นปุถุชนเนี่ยไม่ดี 100% ไม่ชั่ว 100% ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ขณะนี้ดีต่อไปอาจจะไม่ดีเอาวันนี้ไม่ดีต่อไปดีเห็นไหม ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนน่ะว่าใช่ไหม ไม่เป็นไรมีโอกาสแก้ตัวได้ คนโบราณท่านสอนว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เสียงแทรกข้างหลังเป็นภาษาอีสานอ๋อหลวงพ่อนี่ก็เทศดีแต่ปะนะ หลวงพ่อเลยนึกอยู่ในใจว่าเทศดียังไงกูยันสัวขากู <laughs>
หลวงพ่อวัดนี้ทำไมพระธาตุเสด็จเยอะ
บุญบารมีของใครของมัน
ครับ ครับ
บุญบารมี
คือ คุณแม่เป็น
ไม่ใช่เฉพาะในวัดนะ
ครับ
แต่พ่อเห็นเยอะแยะ
ข้างนอก
ในบ้านก็มีนะ บางบ้านเขา
ใช่ใช่ไปที่ไหน
ปฏิบัติอะไรก็มีนะ ไม่ใช่จะมีเฉพาะในวัด
ไม่ใช่จะมีในวัด บ้านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เกิดขึ้นได้
ใช่ เห็นหลายที่หลายทาง
ครับ
ได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ยัง
บ่เลยคนบ่ไหวพระจักเตีย
ผมไหว้เจ้า
คนบ่ไหวพระจักเตียบ่ได้
ผมจะมาขอหลวงพ่อเนี่ย
ฮะ
พิเศษ
อะไร นี่เนี่ยได้พิเศษ
โอ้หลวงพ่อเก็บไว้ใช้ครับผมมีเยอะแล้ว
บุญเยอะก็ เสด็จมา
ครับ
ไม่ได้จะไม่เกี่ยไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
ได้ปะ พระธาตุนั่นแหละ นะจะได้แต่คนมีบุญอีกนะที่ว่าเนี่ย
อ้าว
คนไม่ได้คือคนไม่มีบุญนะ
ผมว่ามีข้อติดใจที่ว่าวันหลังต้องมาอีกเผื่อได้
นั่นแหละ
นะ
แต่ว่าก่อนจะมาก็ต้องเร่ง ไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐานเนี่ย
ครับ
เนี่ยเล็ก หลวงพ่อเคยคุย ผู้บัญชาการค่ายเปรมคนแรกนะ
ครับ
ค่ายเปรมที่เป็นค่ายเปรม
ครับ
เป็นกองพลน่ะ เขาได้เป็น นายพลไอ้ผู้บัญชาการคนแรก พลตรีจารุเกียรติชัยวงศ์ มาคุยกับหลวงพ่อนี่ เขาจะมาไหว้พระสวดมนต์อย่างนี้ ทีนี้ผู้บัญชาการได้เหรอ ได้ สวดมนต์ได้หรือได้ หลวงพ่อ ผมถือเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ บท ใหญ่ๆพวก กรณีเมตตาสูตรพวกวิปัสสิทนโมเมเอตเยเนี่ยแกว่าแกได้หมด
ครับ
แกบอกว่าเขาโตมาขนาดนี้ได้เพราะ พระปริต แกว่าให้ฟังเลย เวลามีงานแกจะมาตอนนี้เกษียณแล้วได้พลเอก
อ๋อ
เป็นพลเอก
บทพระปริตนี้เจ๋งสุด
นี่แหละแกเชื่อ 100% เลยเนี่ย
ครับ
คุยกับกูมา ทำไมท่านผู้บัญชาการได้เยอะนะ ผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหนอมเพิ่งได้
<laughs> เข้าเรื่องสักที
นั่นนี่พลเอก
ครับ
เป็นพลเอก นั่งเนี่ยสวดมนต์เนี่ย
ครับ
มันต้องทนนะไม่ใช่ว่ามันง่ายนะสวดมนต์ใช่ไหม
สวดมนต์เนี่ยครับ
ไอ้พวกเราสวดนี่ อย่างเด็กมันมีแต่รีบจะเลิกเนี่ยนะกายีแต่มันอยากเลิกนี่
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้ว่า
หลวงพ่อพระปริตนี่ขึ้นต้นว่าไง
ใช่ ฮะ
พระปริตขึ้นต้นว่าไง
ไม่ใช่พระปริตรคือรวมทั้งหมดคือหลวงพ่อสวดไง
อ๋อ
7 ตำนาน12 ตำนานรวมแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าพระปริตร
อ๋อที่มี
มนต์ทุกบท
ทุกบท
หลายบท
มนต์ทุกบทที่รวมกันเขาเรียกพระปริตร
อ๋อมีหลายบท
ก็อย่างนี้
อ๋อค่ะ
จะว่าทุกบทก็ไม่ได้ คือบทที่เขาไปสวดในงานมงคล เช่นวันนี้ เพราะไม่เกี่ยวกับงานตาย งานตายเขาไม่เรียกว่าพระปริต
เขาเรียกว่า
อนิจจาวัฏสังขาร
อภิธรรมเหรอ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มันไม่ใช่ป้องกัน
ครับ
อันพระปริตอย่างหลวงพ่อสวดเนี่ย สวดนอบน้อมพระพุทธเจ้าแล้วก็สวด สัมพุทเธ พระพุทธเจ้าหลายหมื่นหลายแสนองค์เนี่ยเพราะเมียเนี่ยหลวงพ่อจึงให้เขาถึงสายสิญจน์ไปไง
ครับ
ต่อไปนี่ถ้ายังไม่ย้ายก็ เวลางานวันกฐินวันเกิดเนี่ยก็ เวลาสวดก็ต้องเอาสายสิญจน์ไป ท่านสวดให้สวดพระปริต
ค่ะค่ะ
พูดภาษาบ้านเราว่าบรรจุพระปริตเข้าไปในนี้ เพราะเรามีความเคารพถือพระปริต หลายๆสวดเนี่ยแต่ว่าวันนี้สวดไม่ได้มากเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อก็หิวข้าว
นะ อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ไหมล่ะ
ที่เทศมาทั้งหมดนี้สำคัญที่สุดตรงนี้
น่า
หลวงพ่อหิวข้าว
ไม่ใช่คืออย่างนี้พูดไปอีก โยมสังเกตนะ พระเจริญพุทธมนต์เนี่ยไม่เหมือนกัน หนึ่ง บางรูปนะ บางรูปเขาไม่เรียนมากเขาก็มีแต่ท่องนะ1 2 3 4 5 เก็บสองท่อง เวลาไปสวดเขาจำได้เท่าไหร่เขาสวดหมดนะ
อ่า
นี่ประเภทหนึ่ง แต่ว่าหลวงพ่อไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ หลวงพ่อจะเลือกเฉพาะบทที่มีความเกี่ยวโยงกัน เข้าใจไหม เกี่ยวโยงกันเท่านั้น เขาเรียกว่าจัดยาให้ถูกประเภท ไม่ใช่ว่ามั่วกันไปหมดเนี่ยนั่นบนนั่นน่ะ ถ้าคนเข้าใจแบบนี้นะคนจะฉลาด
นะ
แล้วไม่ต้องไปสวดมาก เพราะว่ากินยาไม่ต้องไปกินมาก กินแต่เพราะมันเกี่ยวกับโรคเข้าใจไหม มีโยมคนหนึ่งอยู่ที่บ้านหลวงพ่อตายแล้ว เสียแล้วคนจีนนะ เขาเรียกว่าหมอตี หมอตีนี่จัดยาถูกนะ ไม่ได้เรียนนะใช่ไหมเขาว่าหมอตี คืออย่างนี้ทำไมถึงหายล่ะ สมมติว่าคนเล็กมาเนี่ยเอาเป็นไรไอ แก้ไอเม็ดหนึ่งแล้ว ดูคออักเสบไหมอักเสบ1 เม็ดแล้ว ปวดตรงไหน
อีกเมตรหนึ่ง
ปวดตรงนี้ เม็ดบางทีชุดหนึ่ง10 เม็ด กินไปหายเลย เพราะว่าถามอาการ1 2 3
ถามทุกโรค
ถ้าใครเป็นโรคเดียว2โรคก็เม็ด2 เม็ดเนี่ย คนนิยมมากแต่ขายไม่หวาดไม่ไหวเนี่ย เขาว่าแกจัดยาถูกไม่ถูกยังไงเอาคนเล็กเป็นไง ไอไหมเจ็บคอไหม ตัวร้อนไหม ทีละเม็ดทีละเม็ดใช่ไหม อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าพระสวดมนต์เหมือนกัน จะสวดเฉพาะบทที่เกี่ยวโยงกันนี้
ค่ะ
สำคัญแต่แบบนี้นะ มันสลับซับซ้อนอยู่ในนั้น บ่แม่นว่าจะมาเดาสวดบ่ได้ยามันไม่ได้เกี่ยวกัน เป็นเบาหวานกับบ่มันจะไปสวดโรคเก่าด้วย <laughs>
เออมันต้องศึกษาใช่ไหมคะว่าบทไหนเกี่ยวกับอะไรด้วยนะ
ใช่ อย่างหลวงพ่ออะไรเป็นเขาเรียกว่าเป็นมหาที่ว่าเนี่ย
ครับ
ก็รู้จักมันความหมายว่าไง อย่างหลวงพ่อเมื่อกี้เนี่ยสัมพุทเทอัตวีสัญจะ
อ่านั่นแหละหนูชอบสวด
หลายหมื่นหลายองค์ เราเคารพพระพุทธเจ้า สัมพุทเทอัตวีสัญจะ
ค่ะ
แบบนี้ครับ นอบน้อมพระพุทธเจ้า มีในโลกนี้ น้อมน้อมหมดในภัตตกัปนี้เนี่ย มันมีความหมายอยู่ อยากให้เป็นมงคลก็สวดเสวนาเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ธารณปริ
นะ
ธารณปริ
ธารณ
ท่าละนะ
คืออะไร
ธารณปริ
ขึ้นต้นว่า
ตัวไหนล่ะ
พุทธานังชีวิตตัสสะอันตราย
อันนี้เขาเรียกว่าปฏิญาณตน
ป้องกันภัย
ปฏิญาณตนถึงพุทธเจ้าตลอดชีวิต ยาวชีวังเนี่ยแปลว่าตลอดชีวิต พุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสารนังคัจฉา
อันนี้เป็นป้องกันอันตราย
คือตอนแรกเรายอมรับนับถือเคารพพระพุทธเจ้า ปฏิญาณจะนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตลอดชีวิต ถ้าเป็นบทนี้นะ
พุทธานังชีวิต
โยมได้อะไรบ้างนะท่องอะไรได้บ้าง
พาหุงมหากา
หลวงมากาหลวงพ่อจรัญ
และเอตัมมังคลมุตตมังอะ
ชินบัญชร
เอตัมมังคนุตมังเขาไปว่านั้นเป็นมงคลอย่างสูงสุดเป็นสรุปอเสวนาจะพาลนังการไม่คบคนพาลหนึ่งบัณฑิตานังจะเสวนา
อ่ะ
การคบแต่บัณฑิตหนึ่งบูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลที่คุณเอตัมมังคนุนั้นเป็นมงคลอย่างสูงสุด
ค่ะ
สามอย่างนี้เป็นมงคลดี จะไปคบคนชั่วคบแต่คนดี สักการะบูชาวัตถุที่คนบูชา สามอย่างนี้เป็นมงคลเจริญ เอตังแปลว่านั่น นั่นเป็นมงคล
ครับ
ก็ต้องมาเรียนบาลีใหม่แล้ว <laughs>
ไม่ต้องละ
อิมินาแปลว่าอะไร
อิมินาก็แปลว่านี่ ด้วยกุศลผลบุญนี้อิมินาปุญญาด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้
ครับ
อิมินาปุญญกัมเม
ใช่ด้วยบุญญกรรมนี้เท่านั้นแหละ ถ้าบูชาก็อิมินาสการินะอย่างโยมว่าเนี่ย ตังพุทธังอภิปูชยามะยามิก็แล้วแต่นะ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเสียเจ้าเพราะนั้นอิมินาสกการด้วยเครื่องสักการะอันนี้ ถ้าอิเมหิสักการะหิด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ พระหูปัจจนะอีกแล้ว แต่ว่าควรจะใช้เป็นพระหูนะ เพราะว่าเครื่องบูชาเราไม่ใช่อย่างเดียว ใช่ไหมล่ะมันเป็นอันเดียวนะอิมินานี่เอกวจนะอันเดียว
ค่ะ
หลวงพ่อถามคำถามหนึ่งไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคาถาแล้ว
โยมว่าเมื่อกี้ถูกแล้ว
เวลาคนชอบขวางโลกว่า ทำไมสร้างพระใหญ่ๆโตๆแล้ว ไม่เอาเงินไปสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล น่ะ
มันพูดคนละแบบ มันพูดคนละแบบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เถียงกันตลอดนะ
แล้วแต่ศรัทธา
คืออย่างนี้
ครับ
เอานี้ก่อน ทำไม เขาจึงไปสร้างวัด
ครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลมีตังค์แล้ว วัดไม่มีตังค์
ครับ
วัดไม่มีอันนี้นี่ทำให้เชื่อรู้ได้เนี่ยไม่เชื่อหลวงพ่อเนี่ย
อ่า
ไม่มีเงิน รัฐบาลสักบาทเดียวนะ หลวงพ่อรู้เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นได้พ่อโยมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
มาสร้างทุกวัดนะ
ทุกวัด
คือได้มันน้อยอยู่ ได้อยู่แต่มันน้อย
อ่า
หลวงพ่อมาอยู่วัดที่หลวงพ่ออยู่เนี่ย40 ปีแล้ว ได้เงินจากรัฐบาล2 ครั้ง
กี่ตังค์ครับ
ครั้งแรกนี่ปี30นี่ได้ 40,000 ไม่ทอน
ทอนไปกี่บาทครับ
มันจะมาขอเอาอยู่แต่ว่าไม่ให้มัน
<laughs> เอ้า
นั่นแหละ
40,000ยังมาจะขอทอนอีก
ไม่ต้องเล่ามันตายไปแล้วว่า
<laughs>
ขอรอบที่2นี่ขอไปสร้างวิหารเนี่ย ขอไป 4,500,000 ได้มา 30,000 กว่าบาท
อ้าวขอทอนอีก
40 กว่าปีนี่ ได้เงิน 73,333 บาท 33 สตางค์ หลวงพ่อกล้ายืนยันเลยวัดนี้ไม่ได้สักบาท เพราะฉะนั้นเจริญด้วยญาติโยม ไม่มีเงินของรัฐนะ
ครับ
ไม่เหมือนโรงพยาบาลโรงพยาบาลสร้าง ตึกผู้ป่วย100 ล้าน
อ่า
150 ล้านโรงเรียนเหมือนกันเหมือนราชการเหมือนกันเนี่ยหนึ่งนะ ทีนี้ ถามว่ามาสร้างวัดอย่างนี้มีประโยชน์ไหม เขามองเตือนๆว่า ถ้าไปสร้างโรงพยาบาลในรักษาคนป่วย
ใช่
อันนี้ลึกกว่านั้นอีก รักษาคนป่วยทางจิตใจ ใช่ไหม
ครับ
คนใจไม่ดีไม่งามมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาไหว้พระมาสวดมนต์อย่างเงี้ยนะ โทษดีกว่าเราจะไป สร้างโรงพยาบาล บางทีเอาไปบริจาคโรงพยาบาลมันทะเลาะกันอีกอ่ะมันกินเงินเราอีกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว หลวงพ่อแล้วโรงพยาบาลมาขอตังค์หลวงพ่อเยอะไหม
หลวงพ่อไม่มี
ไม่ใช่ว่า <laughs>
หลวงพ่อเป็นคนไม่มีตังค์นะ
ครับ
พระนักเทศไม่ค่อยมีหรอก
อ่า
ไม่เหมือนเจกิอย่างหลวงพ่อโยมที่พูดหลวงพ่อสาย
อ่า
ตองมี
หลวงพ่ออันนี้เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา
อันนี้มันลึกกว่าโยมเข้าใจไหม
อ่า
มันลึกกว่า ที่เรามาทำเนี่ยมันลึกกว่านั้น
ครับ
ลึกกว่าไปบริจาคสถานที่ต่างๆ เนี่ยอย่างสมมติว่าเนี่ยเราตายไปกี่ชั่วคนล่ะ
ครับ
คนก็จะมากราบก็ได้บุญใจสงบเยือกเย็นก็แผ่ส่วนบุญที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนะ
ครับอ๋อครับ
ใช่ไหมล่ะ ที่เขาว่าทำไมไม่โรงพยาบาลเนี่ยคือโรงพยาบาลก็อยากได้
อ่า
ก็ <laughs> อยากได้ตังค์เหมือนกัน
ครับ
เนี่ยหลวงพ่อดูข่าว มีพวกดาราเนี่ย 2-3 ปีขึ้นหลัง พวกดาราเขาเอาตังค์ไปมอบให้วัดเนาะ
อ่า
ดูข่าวนะ3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านเขาไปสร้างกุฏิให้คนไปปฏิบัติธรรมพัก พ่อหนึ่งก็ด่านะ
อ่า
ทำไมเอาไป นั่นน่ะ เขาไปให้วัดทำไมเอาไปให้วัดล่ะทำไมไปโรงพยาบาลน่ะ
อ่า
มันคนละเรื่องกัน ทำไมไม่ โรงเรียนล่ะมันคนละอย่างกัน
ครับ
หนึ่งแหละที่หลวงพ่อว่าน่ะเขามีแล้วเขาได้แล้ว หน้าที่เขาจะได้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อันวัดเนี่ยมันอยู่ได้แค่นี้ แล้วทีนี้เขาไปสร้างให้คนอยู่
ครับ
ปฏิบัติธรรมเนี่ยสัวโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ย นี่หลายหลังนะเคยไปดูยัง
ครับ
เนี่ยเขายังเลยเดี๋ยวจะ
ที่มีโยมมาสร้างไว้เนี่ย เวลาเขามาปฏิบัติเขาก็พัก หรือเขาไม่มาคนอื่นก็
พักต่อ
ไปเรื่อยๆ
เนี่ยน้องชายหลวงพ่อมาสร้างหลังหนึ่ง
อ้าว
ก็เป็นครูเนี่ยสร้างไว้เนี่ย400,000 กว่าบาทเขาเวลาเขามาเขามาพัก เวลาไม่มีอย่างนี้มาพัก มันคนละประโยชน์มันพูดเอาของใครของมัน
อย่าเอามาเทียบกัน
โรงพยาบาลเขาก็อยากได้ เขาว่าพระไม่ทำประโยชน์
วัดในจังอีสานเนี่ยมีโรงพยาบาลอยู่ในวัดอนามัยเยอะไหมครับ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีไม่เหมือนภาคกลาง
มี
และโรงเรียนวัดเยอะไหมครับ
โรงเรียนนี่ก็โรงนี้ก็น้อยลง
โรงเรียนวัดน้อยลง
อย่างขอตรวจ แม้แต่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่อยู่ในวัดนะ
อ้าว เพราะอะไร
มันยังไงไม่รู้แต่ว่า มีที่สาธารณะมีอะไรก็ไปกระจายกัน
ครับ
เมื่อก่อนนี้อย่างมหาลัยขอนแก่นเนี่ยของพระนะ อยู่ในวัดอันนี้ก็ออกมาอยู่ข้างนอก ทั้งมันแคบด้วยแหละ ที่สาธารณะเนี่ยได้ มาสร้าง แต่ว่าที่สาธารณะสร้างวัดไม่ได้นะจำไว้ด้วย
อะไรนะ
ที่สาธารณะสร้างวัดไม่ได้
ครับ
แต่ว่าสร้างที่หน่วยงานราชการได้
อ๋อ
กฎหมาย
กฎหมาย หลวงพ่อก่อนจบคลิปนี้ขอคาถาสักบทเด้อ
นะ
คาถาค้าขายหรือเมตตา สั้นๆจำได้ง่าย
อ๋อ คาถาเมตตาเถอะ
ๆครับ
ผัวกับเมียหย่ากัน ยังไม่หย่าก็ให้ท่องคาถา7 คำ
ครับ ว่า
ผัวกับเมียไปท่องคาถาหย่าอยากให้กันรู้ ติดขึ้นมาท่องเลยนะ สักวันหนึ่งมันต้องทิ้งกู7 คำนะ สักวันหนึ่งมันต้องทิ้งกู
แค่นี้
ผัวก็ว่าเมียก็ว่าแต่ไว้ให้กันรู้ท่องทุกวัน
ครับ
สักวันหนึ่งมันต้องทิ้งกู พอมันทิ้งจริงๆแล้วมี3 คำ กูว่าแล้ว
<laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ